สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ มาพบกันกับสาวดำด้วยอีกมือหนึ่งก็คือวันที่21เนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวเลขแนวทางพอได้มาปั๊บนั่งกะสิหาให้เลยเด้อพี่น้องเขียนให้เลยค่ะ ได้แนวทางมาจากเลข ปู388เด้อพี่น้อง ปู388ที่เพิ่นให้มามือนี้เนาะ มื้อเช้านี่เพิ่นไอ้พ่อคำอุบลเพิ่นโทรมาให้ได้อพี่น้องงวดเมื่อกี้นี่ของพ่อคำเพิ่นหลุดจ้ะพี่น้อง ของพ่อคำหลุดกับงวดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ที่ติดตาม สาวดำมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นช่องสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel เย็นจิตพอทีวีคอมโบอันนั้นถือปิดไป แล้วพี่น้องก็ แต่ว่าเขาสิอันให้เฮาได้เฮ็ดช่องอีกต่อไปบ่นั่งก็บ่ฮู้คือกัน กันก็แล้วแต่ดวงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดวงของเฮา หากดวงพาวาสนานำส่ง แต่คอยพี่นรงค์นั้นคืนกลับมา นั่นแล้ว <laughs> ทุกอย่างเขาฝืนดวงบ่ได้พี่น้อง เสือนางเลยทุกอย่างฝืนพรหมลิขิตไม่ได้หรอก เขาลิขิตจังใดเฮาก็ต้องไปจังซั่นล่ะพี่น้อง เขาลิขิตจังใดก็ต้องไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ มันจะต้องมีหนึ่งบ่พี่น้อง เนาะเฮาก็เว้ากันไปตาม ที่นางเฮ็ดสูตรเนาะ แต่ว่านางว่าศูนย์นี่แต่จังได๋แม่นจังไดก็ต้องมาเด้อพี่น้องเด้อ จ้า แม่นจังไดก็ต้องมา ค่ะ ขอโทษจ้ะ <coughs> เลขปู่388พี่น้อง905นี่นั่งเขียนให้ทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะที่ว่านี่เนาะ90 95 05 08เขียนให้เลยพี่น้องเพิ่นได้มาปั๊บนางสิได้มาอยู่ใดก็สร้างอยู่ทุ่งนาก็ตามนางเฮ็ดหยังอยู่ก็สร้างนางสิเซามาเขียนให้โลดค่ะมันจังค่อยทันนั่นมันจังค่อยสำบายใจ <laughs> คันเทื่อได้มาแล้วบางเทื่อลืมก็มีบางเทื่อบ่ได้บ่ลืมแต่หั้นบ่ว่างเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องมันก็เลยนั่นเนาะพี่น้องเนาะมักเฮาก็จัดเด้อพี่น้องเด้อจัดเนาะบ่มักเฮาก็บ่ต้องจัดซื้อหยังก็ตามพี่น้องอย่าลืมว่าดวงนี่สำคัญเป็นยามดวงเฮาขึ้นมันซื้ออิหยังก็ถูกคันยามดวงเฮามันลงจั่งซี้มันก็บ่ถูกดอกพี่น้องแม่นซื้อจนหมดหน้ากระดาษก็บ่ถูกเพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงแบบนี้ล่ะพี่น้องมักตัวใดซื้อตัวนั้นเท่านั้นล่ะค่ะบ่มีอิหยังสิฝืนดวงได้เด้อพี่น้องถ้าดวงเพิ่นลิขิตมาแล้วถ้าเพิ่นให้เฮาถ้าดวงเพิ่นมาช่วงถึงช่วงดวงเฮาขึ้นดวงเฮาดีถูกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องถ้าดวงบ่ถือนั่นถ้ายามดวงเฮาบ่ยามดวงเฮาลงต่อให้ซื้อหมดไอ้ซื้อเต็มหน้ากระดาษนี่ก็บ่ถูกพี่น้องนี่เรื่องจริงเด้อจ้ะวันนี้นางก็สิมารวมให้เลขที่นางว่าเมื่อกี้นี่เนาะพ่ออุบลพ่ออุบลเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อปู่เสาล่าพี่น้องปู่เสาล่ามีศูนย์นี่พี่น้องงวดนี้จังได๋ก็มีศูนย์นี่ปู่เสาล่าเพิ่นให้มา307นี่พี่น้องเลขล่างเพิ่นให้57นี่เนาะตามนี้เนาะมื้อนี้จะได้ไปปลูกหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้นั่งปลูกหน่อไม้ไอ้ ต้องปลูกหน่อไม้ จิมซุง หน่อไม้จิมซุงพี่น้องนางก็ปลูก นางก็สิปลูกเบิดทั้ง8ไร่ล่ะครับแต่ว่าขอปลูกแค่4ไร่ก่อนบ่มีทุน ทุนหน่อยทุนน่ะทุนกับทุนของลูกบุญธรรมพี่น้อง ลูกบุญธรรมทั้งสองคนผัวเมียเขานั่นล่ะ คุณแม่ก็ฮักก็หอมก็แพงทอกันกับลูกเจ้าของก็ถือว่าเป็นลูกเจ้าของค่ะ ลูกตั้งแต่ในอดีตชาติลูกตั้งแต่ทุกภพทุกชาติที่ พ่อกันก็จังได้ฮักได้มักกันพี่น้อง ก็เขาเป็นคนค้าขายขยันทำมาหากินเขาเป็นคนตากแดดตากร้อน ลูกบุญธรรมเป็น ลูกเขยเป็นคนจีนลูกสาวเป็นคนเมียนมาแต่ว่าหั้นขาวขาวทั้งสองคนบัดนี้เงาะเฮ็ดงานตากแดดตากร้อนก็ดำปิดเลยพี่น้องเบิ่งรูปเก่าๆเขาเนาะ แต่ว่าเป็นคนขยันค่ะขยันเอา มาหามาเยี่ยมคุณแม่มีที่มีทางเงาะก็ ลงทุนปลูกนั่นปลูกนี่คุณแม่ก็ จ้างคนมาเฮ็ดมาแปลงให้พี่น้อง ส่วนอีกคนหนึ่งลูกบุญธรรมสาวดำก็ยังคิดฮอดคิดถึงลูกบุญธรรมคนนี้เสมอแต่ว่าเขาเป็นคนจีนคือกันแต่ว่าเขาบ่เป็นคนมาเฮ็ดเวียกตากแดดตากร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ทุกมื้อนี้ ก็ยังอั่น ถามข่าวก็อยู่ยังนั่นก็อยู่ค่ะสำหรับลูกบุญธรรมคนที่ซอยสร้างซอยแปลงสวนธรรมน่ะพี่น้อง นั่นเป็น ลูกชายดอกลูกบุญธรรมลูกชายนั่น นิสัยดีค่ะนิสัยดีทุกคนแต่ว่าอันนี้ลูกบุญธรรมนี่เป็น สองคนผัวเมียเป็นอายุยังน้อยอยู่อายุ30กว่าปี แต่ว่าลูกบุญธรรม คนแรกที่ว่าคนเป็นผู้ชายผู้เดียวเป็นคนจีนค่ะนั่นก็มีอายุแล้วน่าสิประมาณ40กว่าหรือว่า นี่ล่ะแต่ว่าอันนั้นเป็นคน เขาบ่ค่อยเว้ากันนะเขาก็มีครอบครัวมี ทำมาหากินอยู่กรุงเทพอันนั้นเขาก็ ดีดีพี่น้องยามมีเงินก็ซอยคุณแม่สร้างแปลงสวนธรรม ยังบ่ลืมบุญคุณของลูกคันสาวดำลืมตาอ้าปากได้ นั่นล่ะจั่งจะได้ โทรหาลูก ตอนสิบวชพู้นล่ะ เอ้าบัดนี้แม่ย่าไพลีค่ะพี่น้อง แม่ย่าไพลีค่ะพี่น้องโอ้ย เว้าก็เว้าแล้วเนาะมันงวดนี้มันมีตั้งแต่ศูนย์อีหลีแล้วมันสิมาบ่นี่มาได้เนี่ยสูตรสาวดำที่นางเฮ็ดออกมามันได้มีศูนย์เมืองเกิงนั้นนางก็เฮ็ดออกมาตั้งแต่หวยออกมื้อแรกพุ่นเด้นี่สูตรนี่ เอาแคปไว้เนาะพี่น้องเนาะแคปไว้เด้อแคปไว้เด้อ จ้ะ อันนี้จังของพ่อปู่นาโคก็มีศูนย์แหมพี่น้อง ปู่นาโคเพิ่นให้มานี่ก็ปู่นาโคบ่ได้ให้จักเทื่อ เนี่ยพี่น้องเลขปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคพี่น้องบ่รู้ของเพิ่นบ่ได้ให้บ่เป็นปีแล้วแหมพี่น้อง เพิ่นมาให้ วันนี้ เอาก็จับเอาแล้วเนาะ03 06 08นี่73 76 78เอาก็สิไล่ตัวไปอีกแล้วเอานี่ค่ะ นี่สูตรสาวดำนี่ก็ยังมีศูนย์อยู่ค่ะ สูตรเด่น4ตัวนี่เนาะ งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าไป4สูตรพี่น้องนะเฮ็ด7สูตรเข้า4สูตรเด้อสำหรับสูตรเด่น4ตัวบนน่ะ ค่ะ อันนี้สูตรที่ มีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอา เบิ่งไว้แคปไว้ครับ บาดนี้ก็สิมา สูตรอันบัดนี้บ่แม่นสูตรกับพ่อคำ พ่อคำเพิ่นโทรมาให้ พี่น้องเพิ่นโทรมาให้เมื่อ นี่มื้อนั่นล่ะเนี่ยนะคะนี่พ่อคำจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ ชื่นชอบก็จัดเด้อพี่น้อง ลงคลิปนี้ให้แล้วนางก็สิไปอันปลูกหน่อไม้จ้ะ ปลูกหน่อไม้เมื่อสิปลูก4ไร่พี่น้องปลูกแค่4ไร่ ปลูกหน่อไม้อันไผ่ ซุงนี่ก็นางปลูก4ไร่แล้วก็ ฮอดยามมันได้ผลมา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะนั่ง เอารวมเบิ่งเอารวมให้หมดเลยมีเท่านี้เด้อพี่น้อง จังนางว่าล่ะค่ะเมื่อเวลาดวงเฮา ลงแม่นซื้อหมดนี่ก็บ่ถือคันเวลาดวงเฮาขึ้นซื้อตัวเดียวสองตัวก็ถือพี่น้องเบิ่งเอาแล้วก็คิดเอาพิจารณาเอาเด้อ ว่าเฮาก็สิลงทุนตัวใด การเบิ่งเลขเบิ่งหวยเบิ่งเบอร์ก็เบิ่งเป็นด้วยความบันเทิงค่ะอย่าเป็นเบิ่งแบบงมงายแบบ ดูแลจนหัวทิ่มบ่ <laughs> ดูแลจนหัวทิ่มบ่ก้มหลายแล้วมันบ่แม่นยืนเฉพาะยืนงงแล้วยืนงงในดงหวยล่ะ เพิ่นแต่งมาให้แล้วพี่น้องเพลงยืนงงในดงหวยนั่นบ่ถูกใจนางก็เลย บอกให้เพิ่นแต่งใหม่นางอยากได้เป็นจังหวะมันๆนะเฮฮาจังซี้นะ จังหวะมันๆเบิ่งแล้วสนุกสนานเฮฮาแบบนี้นะที่นางหมายความว่า บ่แม่นอัน มาฮ้องนำไอ้จังหวะช้าๆน้ำลายไหลยืดๆนั่น <laughs> นางบ่มัก เอาเพลงมันๆเอาเพลงแต่งแบบคล้ายๆว่าให้ฮ้องมันเบาสมองนะจ๊ะ จั่งซั้นล่ะหมายความว่านางน่ะ อ่ะมานั่นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะมีเท่านี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กันแล้วแต่ความเมตตาเนาะพี่น้องเนาะคันเมตตาก็กดไลค์กดแชร์คันบ่เมตตาเฮาก็บ่ต้องกดพี่น้องเนาะ นางก็เป็นคนเว้าตรงๆเว้าง่ายๆอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะจ้า คันเหลือตนก็กดคันบ่เหลือตนก็บ่ต้องกดเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิบังคับใจกันเนาะเอาโชคดีจ้า